สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ด่ากันมันหยด ชูวิทย์ ซัด ศรีสุวรรณ นักร้องแห่งชาติ กรณีบุกฟ้อง กสทช.คัดค้านสรยุทธคืนจอ จากกรณีนายศรีสุวรรณ จรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช.ให้ดำเนินการตรวจสอบและวินิจฉัย กรณีหากนายสรยุทธ สุทัศนจินดา ซึ่งเพิ่งพ้นโทษหลังถูกศาลพิพากษาจำคุกในคดีค่าโฆษณาเกินเวลากลับมาเป็นพิธีกรเล่าข่าวจะขัดต่อจริยธรรมวิชาชีพสื่อมวลชนหรือไม่นั้นทำให้นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ได้โพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊กถึงเรื่องนี้ว่านักร้องศรีสุวรรณบุกร้อง กสทช.ยี่สิบ เมษายนนี้ค้านสรยุทธคืนจอเล่าข่าว ประเทศไทยจำต้องอยู่แบบเงียบๆเจียมเนื้อเจียมตัวนักร้องเมืองไทยมันเยอะร้องไปได้ทุกเรื่องแม้แต่หมากัดกันก็คงร้องแสงตัวเองไม่มีต้องอาศัยแสงคนอื่นสมัยนี้เรียกพวกหิวแสงอยากเรียกกระแสสรยุทธออกข่าวกลับมาเป็นกรรมกรข่าวเหมือนเดิมไม่ทราบว่าทำให้ใครเดือดร้อนในเมื่อศาลพิพากษาว่าผิดให้จำคุกแต่ไม่ตัดสินห้ามเขาประกอบอาชีพตลอดชีวิตอาชีพสื่อไม่ได้กินเงินเดือนจากภาษีประชาชนถ้าคนดูเขาเห็นว่าไม่เหมาะสมเขาก็ไม่ดูแค่กดรีโมทเปลี่ยนช่อง กสทช.องค์กรกลางกำกับสื่อคงไม่เส้นตื้นสะดุ้งกับนักร้องเรื่อยเปื่อยต้องหนักแน่นให้สมกับเป็นองค์กรคุมสื่อไม่ใช่ไปให้ราคาวิจารณญาณต้องมีการไปทำในสิ่งที่เป็นอาชีพสุจริตที่เคยทำมาทั้งชีวิตมันเป็นหนักกระบาลใครไม่ทราบทำให้นึกถึงสุนทรภู่ที่ว่าไว้จงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกินด้านนายศรีสุวรรณโพสต์เฟซบุ๊กตอบโต้กลับอย่างดุเดือดว่าผมยื่นตรวจสอบจริยธรรมนักข่าวชื่อดังเป็นปกติวิสัยแต่เจ้าพ่ออ่างกลับมาหนักกระบาลแทนมาเสือกอะไรด้วยหรือว่าผีย่อมเห็นผีด้วยกันขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ